ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู่ BasSenpai อีกแล้วนะครับกับการแนะนำประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order หรือ Fate Series ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมกับครั้งนี้นะครับผมมากับตัวละครขวัญใจชาว Fate ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่ทั้งชายและหญิงนะครับผมกับตัวละครในตำนานตัวนี้กันเลยกับ Sengo Muramasa Muramasa นะครับเป็นช่างตีดาบในสมัยมุโรมาชิในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าช่างตีดาบมุรามาสะผู้นี้นะครับเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของสำนักตีดาบมาซามุเนะ ก่อนที่จะแยกตัวออกมาในตัวของมุรามาสะนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้นและความบ้าคลั่ง และเขาเองนะครับก็ถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยลงไปในดาบที่สร้างขึ้นนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ผู้ครอบครองดาบของมุรามาสะเนี่ยกลายเป็นนักรบที่บ้าคลั่งและโหดร้ายเหมือนกับตัวของมุรามาสะเองนะครับแต่ดาบของมุรามาสะนะครับแตกต่างจากของอาจารย์โดยสิ้นเชิง ครั้งหนึ่งนะครับมุรามาสะได้ท้าประลองดาบที่เขาสร้างกับดาบของสำนักมาซามุเนะ เพื่อที่จะหาสุดยอดดาบที่ดีที่สุดในสมัยนั้น โดยในการทดลองครั้งนี้ทั้งสองสำนักได้นำดาบที่พวกเขาสร้างขึ้นมาปักไว้ในลำธาร และหันคมเขี้ยวของมันเข้าต้านกระแสน้ำผลจากการแข่งขันพบว่าดาบของสำนักมุรามาสะสามารถตัดได้ทุกอย่างที่ไหลผ่านคมมีดของมัน ไม่ว่าจะเป็นป่าใบไม้หรือแม้กระทั่งอากาศเองก็ตาม แต่ดาบของสำนักมาซามุเนะนั้นตรงกันข้าม แต่อย่างไรก็ตามกลับเป็นดาบของสำนักมาซามุเนะที่ชนะการประลองครั้งนี้ไป เพราะเนื่องจากคมดาบของมุรามาสะนั้นมีความกระหายเลือดและสามารถทำลายได้ทุกอย่าง แต่ดาบของมาซามุเนะนั้นกลับเป็นดาบแห่งความเมตตาและไม่ทำลายล้างโดยไม่จำเป็นนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของดาบมุรามาสะที่ช่างตีดาบผู้นี้ได้ตีขึ้นว่ามีการใช้ดาบของมุรามาสะในการฆ่าสมาชิกของตระกูลโทคุงาวะหนึ่งในตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในญี่ปุ่นในสมัยนั้นและหลังจากนั้นการครอบครองดาบของมุรามาสะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผิดและถ้าหากใครนะครับฝ่าฝืนจะถูกลงโทษอย่างหนัก และหนึ่งในการลงโทษผู้ครอบครองดาบของมุรามาสะที่โด่งดังมากที่สุดในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ นั่นคือในกรณีของทาคาอุเมะนะครับผู้พิพากษาจากเมืองนางาซากิ ที่ครอบครองดาบมุรามาสะถึง ยี่สิบสี่ เล่ม เขาถูกสั่งการนะครับให้ทำการเซมปุกุหรือการฆ่าตัวตายโดยการควานท้อง เนื่องจากมีการกวาดล้างดาบของมุรามาสะอย่างหนักหลายๆคนที่ครอบครองดาบของมุรามาสะอยู่เนี่ยจึงพยายามนะครับที่ซ่อนดาบไว้ และมีการลบสัญลักษณ์ของชื่อดาบของมุรามาสะที่บนดาบเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ในปัจจุบันนะครับการที่หาดาบของมุรามาสะแบบแท้ๆนั้นเป็นเรื่องที่หายากมาก เพราะนอกจากนะครับจะมีการกวาดล้างแล้วเนี่ยด้วยชื่อเสียงและตำนานของดาบเล่มนี้ทำให้เกิดการผลิตและก็การลอกเลียนแบบขึ้นมาเป็นจำนวนมากด้วยความยอดเยี่ยมของเทคนิคของช่างตีดาบของชาวญี่ปุ่นน่ะจึงทำให้ดาบของมุรามาสะถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากไม่ว่าจะในการ์ตูนหรือว่าในเกมต่างๆดาบของทั้งสองตระกูลนี้มีพลังที่อาถรรพ์แล้วก็น่ากลัวมากมาย ซึ่งเรื่องเล่านะครับที่ถูกสืบต่อกันมา ว่าผู้ใดนะครับที่จับหรือว่าครอบครองดาบของตระกูลมาซามุเนะและมุรามาสะนะครับ จะรู้สึกถึงดาบในฝักนะครับที่มีอาการสั่นรัวๆพร้อมกับเสียงร้องหวีดแหลมเบาๆนะครับในหูราวกับว่ามันมีชีวิตจริง อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าของดาบอาถรรพ์เล่มนี้นะครับกำลังเรียกร้องให้ผู้ที่เป็นนายของมันเนี่ยดึงมันออกมา จากฝักดาบที่เป็นพันธนาการ ให้ผู้ออกมาวาดลวดลายล้างผลาญชีวิตศัตรูหรือแม้แต่เจ้าของของมันเอง มีคำกล่าวที่ว่าเพราะใครก็ตามที่ครอบครองมัน ดาบจะได้ดื่มเลือดศัตรูและดื่มเลือดของเจ้าของ หรือพบกับจุดจบแทบทุกคน เหตุผลนะครับที่ดาบของมุรามาสะนะครับถูกเรียกว่าดาบปีศาจนั่นก็คือ ทุกครั้งที่มุรามาสะตีดาบเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ร่วมไปกับการตี ราวกับว่ามองเห็นภาพที่ดาบนะครับของเขาเนี่ยวาดแหวกผ่านอากาศเชือดเฉือนศัตรูของผู้ใช้ เขามองเห็นภาพเหล่านี้ชัดเจนมาก และมันนะครับยิ่งช่วยให้เขานับตีดาบที่มีดีไซน์ดาบออกมาได้ตรงตามจุดประสงค์หลักของมัน นั่นก็คือการฆ่านะครับ การฆ่าเท่านั้น มันคือจุดประสงค์อันบริสุทธิ์นะครับ หามีสิ่งอื่นเจือปนไม่ เรามาดูความน่ากลัวของดาบของมุรามาสะกันบ้าง ดาบจากการตีของตระกูลมุรามาสะนั้นนะครับ ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก นอกจากความคมกริบที่ฟันทุกอย่างขาดสะบั้นได้ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าต่อกันมานั่นคือความน่ากลัวของดาบมุรามาสะ เล่ากันว่านะครับ นักดาบผู้ใดนะครับที่ได้ครอบครองดาบของมุรามาสะนั้น จะได้ยินเสียงนะครับเรียกร้องของดาบ รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกสั่นไหว รู้สึกถึงความหิวกระหายเลือดของดาบ แม้จะอยู่ในฝัก รวมถึงผู้ที่ครอบครองมันนะครับจะคลุ้มคลั่งประหนึ่งว่าต้องการสังหารทุกคนที่อยู่รอบข้างให้สิ้นซาก ด้วยความน่ากลัวเหล่านี้นะครับ ดาบมุรามาสะจึงถูกนำมาใช้ดัดแปลง ในรูปแบบดาบแห่งความชั่วร้าย ผ่านการ์ตูนหรือเกมหรือว่าหนังอีกต่างๆมากมาย อาถรรพ์ของดาบปีศาจเล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โด่งดังมากๆ เนื่องด้วยจากที่ผมเคยเล่าไปว่า ดาบเล่มนี้เป็นดาบอาถรรพ์ที่แรงมากๆ ดาบเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกด้านลบของมุรามาสะ ทั้งความเกลียดชัง ความเครียด ความชิงชัง ความริษยา ความโกรธ ความแค้น และความอาฆาต ทำให้ความรู้สึกเหล่านี้นะครับถูกถ่ายทอดลงไปในดาบอย่างเต็มที่เลย ผลก็คือเชื่อกันว่านะครับหากผู้ใดที่ครอบครองมันนะครับ จะต้องเจอกับความโชคร้าย เจออาถรรพ์จนต้องเสียชีวิตไป ความหวาดกลัวต่อดาบ และก็อาวุธจากตระกูลมุรามาสะนะครับ มากเสียจนนะครับทำให้โชกุนในยุคนั้น อย่างโชกุนโทคุกาวะอิเอยาสึนะครับผม สั่งห้ามทหารในสังกัดห้ามใช้และก็พกอาวุธของตระกูลมุรามาสะอย่างเด็ดขาด ในเรื่อง Fate Grand Order นะครับ มุรามาสะถูกอัญเชิญมาในร่างของ Emiya Shirou Muramasa นะครับคิดว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะ เนื่องจากเขานะครับยังขาดความกล้าหาญที่วีรชนควรจะมี เพราะเหตุนี้นะครับมันจึงทำให้เขานับปรากฏตัวในร่างของผู้ที่เหมาะสม มุรามาสะบอกว่าเหตุที่เขาถูกอัญเชิญมาในร่างของ Shirou เนี่ยอาจจะเพราะว่า Shirou เนี่ยมีร่างกายและก็จิตใจที่คล้ายกับมุรามาสะ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง เมียวจินกิริ มุรามาสะ เป็นดาบนะครับที่จำลองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมุรามาสะ ความคมของมันนะครับสามารถตัดผ่านทุกอย่างได้โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปนะครับจะสามารถใช้ได้ ผู้ที่จะสามารถใช้มันได้นะครับต้องอยู่ในระดับเดียวกับมุรามาสะ ที่ก็ถึงแก่นแท้ของนักดาบแล้วเท่านั้นนะครับ มุรามาสะบอกว่าดาบเล่มนี้เป็นผลงานที่ล้มเหลว เพราะมันยังไม่สามารถตัดขาดพันธะหรือว่าโชคชะตาได้ Tsumugari Muramasa แม้ว่าข้าจะไม่ใช่จูเบนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าข้าจะไม่ใช่ฮันโซหัวหน้ากลุ่มนินจา แม้ว่าข้าจะไม่ใช่อาบาโนะเซเม เจ้าแห่งโอมเมียวจิ แม้ว่าข้าจะเป็นเพียงแค่ช่างตีดาบ เหตุใดข้าจึงถูกเรียกมา เพื่อค้นหาสุดยอดแห่งดาบ ใบดาบเหล็กกล้าที่ไม่ตัดเลือดเนื้อกระดูกหรือชีวิต สิ่งที่ข้าแสวงหาคือการตัดความแค้นและโชคชะตา นั่นคือการปลดปล่อยข้าออกจากกรรม เครื่องมือมากมายนับไม่ถ้วน แกะสลักคมนับพันเป็นกองดาบ นี่คือสถานที่ที่ทุกเส้นทางข้ามผ่าน นี่คือสถานที่ที่ความปรารถนาทั้งหมดจะหลั่งไหล นี่คือทั้งหมดที่ข้ารอคอยมาทั้งชีวิต เพื่อการกวัดแกว่งดาบเพียงครั้งเดียว แก่นแท้แห่งดาบอยู่ที่นี่แล้ว จงรับไป Tsumugari Muramasa Tsumugari Muramasa นะครับ เป็นดาบจำลองที่มุรามาสะสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ต่อสู้กับอามากุสะชิโร่นะครับ เป็นดาบที่ถูกสร้างขึ้นมาตามอุดมคติของมุรามาสะ นั่นก็คือมุรามาสะนะครับต้องการที่ตัดความแค้นพันธะ หรือว่าโชคชะตาทำให้ดาบเล่มนี้นะครับมีความสามารถในการตัดทุกสิ่งได้ แม้กระทั่งโชคชะตา แต่ดาบเล่มนี้นะครับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะสามารถใช้ได้ จะสามารถใช้ได้นะครับ โดยหากมุรามาสะใช้เพียงการกัดแกว่งเพียงแค่ครั้งเดียว ก็จะทำให้เขานะครับตายทันทีเลย Unlimited Blade Work การสร้างดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความสามารถในการสร้างโลกจำลอง โดยในโลกนี้นะครับจะสามารถสร้างอาวุธขึ้นมาได้ และโจมตีอีกฝ่ายได้ แต่สิ่งที่จำลองขึ้นมานะครับจะระดับต่ำกว่าของจริงหนึ่งระดับ โดยมุรามาสะนะครับสามารถจำลองอาวุธได้ทุกอย่างแม้จะเป็นสมบัติวีรชนก็ตาม หากสิ่งนั้นนะครับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากวัสดุบนโลก มุรามาสะนะครับก็จะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของมุรามาสะนะครับผมเกม Fate Grand Order ก็ตัวละครตัวนี้ยังครับยังไม่ปรากฏตัวในเกม Fate Grand Order นะครับผมก็ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงอดใจรอกันแน่ดูเลยครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เป็นไอดอลของเกม Fate Grand Order เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะถามใครหรือว่าได้ยินข่าวมาต่างๆนานาเนี่ยต่างมีคนชอบตัวละครตัวนี้เป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะสาวๆนะผมเพราะด้วยความเท่ด้วยความมีเอกลักษณ์นะครับผมแล้วอีกอย่างคือมีหลักคือมันก็เท่แหละครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าที่อยากฟังตำนานดาบของมุรามาสะหรือว่าตำนานดาบอื่นๆที่เกี่ยวกับตัวของมุรามาสะเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้แน่นอนครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไปกดไลค์เพจด้วยนะครับของ KokowaTrans นะครับผม แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์อ่าเกี่ยวกับประวัติต่างๆที่ผมได้นำมารวบรวมในครั้งนี้นะ ผมเอามาจากหลายลิงก์มากๆเลย ทั้งวันทั้งประวัติของอาถรรพ์ของดาบประวัติของ ความเฮี้ยนอะไรต่างๆ ประวัติของตัวละคร ประวัติของ อาวุธต่างๆ ผมได้นำมาจากหลายๆที่นะครับมารวบรวมกัน แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ เย้